กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผม นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวศยะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่สามพรรคเพื่อไทย ผมได้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งกระทู้ผมเข้าเมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและก็ได้เลื่อนมาวันนี้เป็นวันที่ วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณท่านประภัตรโพธสุทนขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ท่านได้มาตอบกระทู้ผมเห็นท่านมาแล้วผมชื่นใจไปละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการตอบกระทู้ และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญ เรื่อง กรมชลประทานเรื่องที่ผมตั้งกระทู้ไว้ท่านประธานที่เคารพครับเป็นเรื่อง โครงการขุดลอก ห้วยชลัง ช่วง บ้านกระแมดตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ผมมีเหตุผลอยู่สองประการ ในการตั้งกระทู้เรื่องนี้ ประการที่หนึ่ง สืบเนื่องจากว่า ห้วยชลังนั้นเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของพี่น้องเกษตรกรอำเภอไพรบึง อำเภอศรีรัตนะ และอำเภอพยุ เพราะพี่น้องเกษตรกรทั้งสามอำเภอนี้ได้ใช้น้ำในลำห้วยชลัง ในการเพาะปลูก ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังใช้น้ำในห้วยชลังนั้นทำน้ำประปาหมู่บ้าน นี่คือเหตุผลประการที่หนึ่ง เหตุผลประการที่สอง ด้วยผมได้รับ หนังสือร้องทุกข์จากนายทวีศักดิ์สมศรี ผู้ใหญ่บ้านกระแมดร่วมกับ พี่น้องเกษตรกร ทั้งสิบสองหมู่บ้าน ซึ่งประกอบไปด้วย บ้านจังกระดานบ้านหนองปิด บ้านไพรบึงบ้านสนวนบ้านสวาย บ้านพราน บ้านภูมิ บ้านทุ่ม บ้านโพรง บ้านติ้วและบ้านสำโรงพันธ์รวมทั้งหมดสิบสามหมู่บ้าน ได้รับความเดือดร้อน จากเรื่องน้ำท่วมน้ำแห้งของห้วยชลังแห่งนี้เป็นประจำทุกปี ผมก็ได้นำเรื่องนี้มาหารือในสภาแห่งนี้ทุกปี ท่านประธานที่เคารพครับ คำตอบที่ได้จากกรมชลประทาน ก็จะตอบบอกว่า จะดำเนินการเข้าแผนในปีงบประมาณต่อไปให้ จนกระทั่งทุกวันนี้ท่านประธานที่เคารพครับก็ยังไม่ปรากฏโครงการขุดลอกห้วยชลังแห่งนี้ ทั้งทั้งที่ ที่รัฐบาลชุดนี้ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคนเดิม ที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐบาลชุดนี้กำลังจะครบวาระในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทั้งสองประการนั้นเป็นสาเหตุที่ผมนำมาตั้งกระทู้ในวันนี้ คำถามที่หนึ่ง ผมขอถามท่านรัฐมนตรี ประพัฒน์โพธสุทนผู้มาตอบกระทู้ว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานนั้น จะมีวิธีการ บริหารจัดการอย่างไร ที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทั้งสิบสามหมู่บ้านนี้ ขอทราบรายละเอียดด้วยครับนี่คือคำถามที่หนึ่งขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสสวิวัฒน์ชัย ท่านได้ติดตามเรื่องนี้จริงๆตลอดเวลา นะครับสามปีมาแล้ว ผมเองก็ได้เคยอนุมัติ ทำแก้มลิงให้กับ เขตนี้อยู่ ครั้งหนึ่งด้วยงบประมาณห้าล้าน ท่านก็ไปพัฒนาบึงแก้มลิงในนี้นะครับ ได้ได้ดีทำให้พี่น้องได้ สามารถมีน้ำกินน้ำใช้ คราวนี้ท่านถามผมถึงห้วยชลัง ขอทำความเข้าใจกันให้ตรงกันซะก่อน ลำห้วยชลังเนี่ย นะครับ มันมีความยาวประมาณสามสิบกิโล สามสิบกิโลนี้ไปเชื่อมกับ ห้วยแม่ทาห้วยทา ห้วยทาเนี่ยเป็นลำน้ำใหญ่ เพื่อจะไปลงแม่น้ำมูล มันก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งว่าน่าเสียดาย น้ำที่น้ำท่าที่ไหลผ่านสามสิบกิโลเนี่ย ไม่มีเก็บเอาไว้ได้เลย ได้เป็นบางส่วนที่ท่านบอกว่ามีประตู ห้วยกระแมด กับห้วย อะไรกันฮะ สองประตูเนี่ย ที่เก็บน้ำได้ในขณะนี้ประมาณล้านคิว ล้านคิว คราวนี้ท่านถามว่าจะอยากแก้ไขอย่างไร มันมีเนินดินนะครับผมให้เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแล้วจะแก้ไขให้ได้ประโยชน์นั่นก็ขุดลอก ห้วยลังสามสิบกิโลนี้เป็นอันดับแรก ขั้นที่สอง มันมีเนินดินอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตร ที่ท่านบอกว่าถ้าขุดลอกตรงนี้แล้ว ระหว่างประตูน้ำ ห้วยกระแมดนะฮะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ห้วยปะอาง นะครับประตูน้ำเนี่ย สองแห่งเนี้ย ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณเจ็ดกิโล ถ้าสามารถตรงเนี้ยทำได้เนี่ยมันสามารถจะทำให้การระบายน้ำช่วยพี่เหลือพี่น้องประชาชนได้ผมขอตอบท่านอย่างนี้ครับ ผมเห็นด้วยในการที่ท่าน เล่าถึงความลำบาก สองถ้าจะแก้ไขผมตอบท่านเลยว่าต้องงบประมาณมา ขุดลอก ทำไมไม่ได้งบประมาณ ผมถามเจ้าหน้าที่ตรงๆแล้วบอกว่า มีปัญหาระหว่างขอบ คลอง หรือห้วยเนี่ยพี่น้องยังไม่ยอมเรื่องการที่ที่ดินเรื่องที่ดินนะฮะผมฝากท่านวิวัฒน์ชัยไปทำงานแทนผมด้วย ว่าถ้าไปประชุมเที่ยวนี้ขอให้ อนุญาต แล้วก็ให้พื้นที่ด้วย เพราะบางส่วนเนี่ยอาจจะต้องทิ้งดิน ทิ้งดิน นะครับขอบเนี่ยถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือก็ ขุดลอกไม่ได้ ประการที่สอง ผมผมกำชับไปเลยว่าไอ้พันสองร้อยเมตร ที่ตื้นเขินอยู่ขณะเนี้ย ทำกันอย่างไร เขาบอกว่าได้ตั้งงบแล้วไม่ได้เอาไม่ได้แล้วทำไง เขาก็บอกว่าได้ตั้งในปีหกหกเนี่ยไปของบกลุ่มจังหวัด เพราะการพันสองร้อยเมตรตรงเนี้ยจะขุดลอกคือใช้งบประมาณสิบล้าน ผมบอกเอาถ้ากลุ่มจังหวัด ที่จะประชุมเนี่ยไม่ได้จะทำไง ก็ต้องไปตั้งปีหกเจ็ด ผมบอกเอาอย่างนี้ ผมรับปากท่านเลย ผมเห็นใจพี่น้องประชาชนผมจะเอางบเหลือจ่าย เหมือนกับจัดให้ท่านคราวคราวที่แล้ว ส่วนหนึ่งก่อนนะฮะเพราะว่าพันสองร้อยเมตรเนี่ย ประมาณสองแสนกว่าคิว นะครับถ้าขุดลอกตรงนี้แล้วก็จะช่วยเหลือได้ทั้ง สิบเอ็ดหมู่บ้านสิบสองหมู่บ้านชั่วคราวนะครับ ถ้าทั้งหมดต้องสามสิบกิโล แต่ในเนินตรงเนี้ยเราจะขุดให้ท่านก่อน พอเดือนหน้าเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าจะของบเหลือจ่ายไปช่วยท่านได้สักเท่าไหร่แต่วันนี้ยังไม่สิ้นปีงบประมาณก็ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะงบที่เหลือในปีหก หกห้านี้หมดไปแล้ว นะครับก็เดือนหน้าจะเริ่มงบหกหกเราก็จะขอส่วนหนึ่งไปแก้ไขปัญหาให้ท่านวิวัฒน์ชัยครับ
เชิญท่านวิวัฒน์ชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวิวัฒน์ชัยโหตระวเสียสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตเลือกตั้งที่สามพรรคเพื่อไทย ผมต้องขอขอบคุณท่านประภัตรโพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ ตอบ คำถาม ที่ผมถามนั้นอย่างชัดเจนผมใคร่ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนิดหนึ่งว่า บาง อย่างที่ท่านตอบนั้นอาจจะเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ทางชลประทานจังหวัดศรีสะเกษ บอกท่าน แต่ผมไปดูจากหน้างานจริงนะฮะ จาก ช่วงที่ขอขุดโครงการห้วยชลังนี้มีระยะทาง แค่แปดร้อยเมตร ต่ำกว่านั้นลงมามันจะ ทางกรมชลประทานนั้นได้ดำเนินการแก้ไขเป็นฝายน้ำล้นขนาดเล็กแต่ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ในช่วงฤดูฝน น้ำหลากมา ก็จะทำให้บริเวณตรงนั้นน้ำท่วมพอน้ำท่วมเสร็จ เกษตรกรนั้นก็ทำนาไม่ได้เมื่อทำนาไม่ได้พอหน้าแล้งเสร็จ นะครับ เขาทำนาปรังเพื่อมาชดเชย ทำนา ปีก็ไม่ได้อีกเพราะไม่มีน้ำในห้วยชลังอีกทั้งยังไม่มีน้ำทำน้ำประปาใช้ในหมู่บ้าน แต่ถ้า ต่ำกว่าบ้านกำแมดลงมารอยต่อระหว่างบ้านกำแมดกับบ้านจังกะดานนั้น ผมได้ปรึกษากับทาง ชาวบ้านและได้คุยกันว่าถ้าเผื่อตรงนั้นสร้างเป็นประตูระบายน้ำ นะครับปิดเปิดระบุระบายน้ำจะสามารถแก้ปัญหาด้านนี้ได้นะครับก็ขอถือโอกาสนี้นำเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีประพัฒน์โพธสุทนอีกทั้งขอกราบเรียนว่าลำห้วยชลังนั้นเป็นลำห้วย เปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของพี่น้องเกษตรกรทั้งสามอำเภอ เพราะมันไหลมาตามที่ท่านบอกนั้นไหลผ่านอำเภอศรีรัตนะและไปไหลผ่าน อำเภอพยุ เสร็จแล้ว น้ำในห้วยชลังนั้นจะไปไหลลงที่ห้วยทาและห้วยทาไหลลง ไปยังแม่น้ำมูลเป็นแบบนี้ทุกปีน้ำไหลทิ้งตลอดนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยที่ตอบคำถามมาผมกราบเรียนนิดนึงว่า นี่เป็นเพียง โครงการเดียวโครงการเดียวนะครับที่นำมาตั้งกระทู้ยังมีอีกหลายโครงการที่ผมได้นำมาหารือในสภาแห่งนี้จนกระทั่งสภาแห่งนี้จะครบวาระและขออนุญาตท่านประธานบอก ท่านรัฐมนตรีช่วยไปเลยว่าเช่นโครงการแก้มลิงห้วยไผ่ระยะที่สองตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์ โครงการ ระบายน้ำห้วยเสียวระยะที่สองตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์ โครงการระบายน้ำห้วยแฮดตำบลโนนเพกอำเภอพยุ โครงการแก้มลิงน้ำจังเอิญตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอไพรบึง โครงการขุดลอกซำสมองตำบลไพรอำเภอขุนหาญ และหกโครงการขุดลอกซำครุ ตำบลพิงพวยอำเภอศรีรัตนะซึ่งทั้งหกโครงการนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ผมได้นำมาเสนอหารือในสภาแห่งนี้และบางโครงการผมก็ได้ตั้งกระทู้ถามคือ โครงการขุดลอกซำครุทั้งหกโครงการนี้มีความจำเป็นกับพี่น้องเกษตรกรมากก็ถือโอกาสนี้คำถามที่ สองผมว่าจะถามผมก็เลยไม่ถามผมเชื่อมั่นในตัวท่านรัฐมนตรี ประพัฒน์โพธสุทนว่าจะแก้ปัญหาโครงการดังกล่าวที่ผมได้ตั้งกระทู้นี้ได้ก็ถือโอกาสนี้ กราบขอบคุณ ท่านประธานและกราบขอบคุณท่านประพัฒน์โพธสุทนเพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีประภัตรครับ
ท่านประธานครับ โดยความจริงใจนะของท่านวิวัฒน์ชัยขอเชิญพบหลังบัลลังก์เลย แล้วตกลงกันเจ้าหน้าที่รออยู่แล้ว ผมทำงานต้องตรงไปตรงมาแล้วปิดสมัยประชุมมีเวลาผมจะไปดูเองดีไหม นี่จะได้ช่วยความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน ผมไปที่ไหนก็ ทำให้พี่น้องประชาชน ไม่มีแต่พรรคมีแต่พวกครับเชิญหลังบัลลังก์เลยครับขอบพระคุณนะท่านประธานนะ
ท่านประธานครับนิดนึงครับ
เชิญเชิญเชิญท่านวิวัฒน์ชัย
ก็ถือโอกาสนี้กราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับผมเชื่อมั่นในตัว ท่านแต่ผมยังไม่เชื่อมั่นในกรมชลประทานขอบคุณครับ